สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้นะครับกลับมา สิดเบ็ดนะครับ ทางอาจสิค่อนข้างขรุขระเล็กน้อย นะครับฝนตกเศร้าไหม นะครับ มา หาหม่องซีดยากครับช่วงนี้ โอ้ น้ำก็บ่มี <laughs> ลง ลงทางพุ่น พุ่นเขาโน่นเก๊กได้ปะ โอ้ สวย
โอ้มาถึงก่อนเนี่ย
โอ้ยากลำบากมันนี่ก็พากูมาอยู่เนาะ อยากได้อยู่ติปลา โอ้ลม มาครับบาดนี้ มาหอด ไม้แรกครับส่วนสีมาได้ มา นึกว่ามีหมเฮ้ยปลาคือติ่งวะ
ที่สนุก
นกเหลี้ยนกมีหมูไปนอนแหงบ่เนาะ บ่มีเรือเนาะเข้าตรงกลางคุณเนาะ
ไปมองผู้ว่าปะ ไปตะลุมกว่าปะ
มองผู้ว่าบ่
เออ นี่คนก็ติดจอดรู้ว่ากูคิดว่า
คนมาบ่ ขากูไล่เบิดบงนึงขี้หมอนปลา
ตัว
ปาดมึงตีไปไกลกูนะ โอ้หามึงตียากครับวะ ให้ลงน้ำมูกจากใหม่ก่อนเนี้ย ไปครับเดี๋ยวผม ไปยัง ก็ยังว่า เติม นกบ่วะ ตีงออกพี่แล้ว
โอ้นกแมว
นกวะ
มึงพาหลอนก
ตีนกตีนกตีนก มาครับมัน
โอ้
ไม้ที่สาม
ภาพรถ
สภาพรถ
ถือเราจม
สางบ่เป็นหยังไป
แต่ฟังรถก็อยู่ดอกพวกนี้
ป๊าดมันถมขึ้นโพดขึ้นโพดหรอวะ คู่เก่าอยู่พุ่นนะครับมองบาบัดอยู่ทางล่างพุ่น
โอ้ย ว่ามันเก็บได้
โอ้ วันมาตหาเตาวะ ไม้ธรรมชาติครับ ลองหาติดตามกันเบิ่ง มันเข้าปองได้ล่ะเฮ้ย ดิหลอกอยู่ เดือนนี้ตะกี้เดือนหาประกัดพวกผมเลยครับ มาเลี้ยงงัว
อู้คันเบ็ดเบ็ดที่มันเก็บได้เลย
เอาดูตีใกล้นี่ เดี๋ยวก็ตายเด้ ลูกคอกตัวนี้ แตกมุงแล้วนี่
นี่เลยมียังเขาไม่ได้
บ่รู้ว่ะ โอ้ไม้ที่ต้องใส่กบยางแล้วนี่ พู้นเสียงมันสวกอยู่ในป่าพู้นน่ะ เลิกบ่ ไปครับตอนนี้บ้าบัดได้แล้ว เยอะแล้วเยอะแล้ว ได้บ่ได้บ่
ของใหม่วะ
โอ้ ปาด
โอ้
ปาดโอ้
ว่า
บอลยกยก โอ้
สองใหม่
ยกยกจับ ให้บัดยกด้วย
โอ้
ขามฮอดเบ็ดห้อง
เอ้ย
บ่ได้ครับ
พอตัว
ปาดโอ้
นี่ครับ
ถูกขวากบ่เห็น
โอ้
โอ้
บ่ถูกขวากบ่
บ่แม่นเบือนขวบ
บ่
ตัวขวบ
ถูกขวากเลย
มันตัวขวบพูนกัดอยู่พุ่น
บ่รัดบ่วะ
ฮะ นี่กว่า ถุงละโอ้ถุงอยู่พุ่นน่ะบักเดือถุง
เอาไปใส่ถุงคุณ ไป
ว่าเรียกหวานบ่มักถูกกันแล้ว สวย ไปดูนี่
โอ้
มิด
มีดปากเลยกบยังนี่ กบยาง
กบยาง
โอ้ เอากบปูเสียเดี๋ยวบาดนี่
บ่เอาเรื่อง
<laughs> ฝ่าวโหดกบอยู่เสียละ
ฮะ
เหลือแต่เสือกวะ
ปลาพุ่นล่ะ อันนี้ห้ามสนตายก่อน
ไปไปครับผม เดี๋ยวแต่ตัวนึงละ มาครับบาทนี้บาทเอาแล้วเขาก็เสียวคือกันละบาท ปลาห้ายังเห็นเงี้ยเลี้ยนหนี้ไป
ไม่ กัดไก่ครับ
มาครับบาดนี้ เศร้าสิทธิ์ละบ่มัน เบิ่งบ่าวบาดสิทธิ์ดีกว่า
ก็จับปลาอยู่ขนาดนี้
ฮะ
จับปลาอยู่ไกล
เออมันอยู่ในป่านี่แหละ ไม่ไปใช่ดอก มืดแล้วครับตอนนี้ กล้องซอยไว้ซื้อนะครับ โอ้บาบอลขึ้นเงียบแต่ว่าบาบอล
ยังไงฮะ มีอิมซีมป่านวิ่งนางหลับ
กบเกลื่อนเดียวกันอยู่
ไม่หลับป่ะ
มันไหลยังกูอยู่ในมึงหนึ่ง มาครับสรุปยอดครับมื้อนี้นะครับก็ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งครับฝีมือบาวบาทนี่ครับโอ้บักเอฟเลยครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิปนะครับพามาตีปลาค่อครับไว้ส่ำนี้ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มืดแล้วครับสวัสดีครับ
เอาล่างก่อน
เห็นอยู่ท้องขีดหนึ่งแล้ว
เอ้ากล้องคือเบลอบัดนี้เดี๋ยวมาครับมาหอดหน้าแล้วนะตอนนี้มาสั่งเบิงปั๊บ
โลเครื่องบ่แม่
มันเบิงเลยวะ
ถ้าโลเครื่องบ่เนี่ย
โลกับอีก1 2 3 ขีด
7 ขีด8ขีดตัวหัน8ขีดตัวหัน
บ่ฮอด
ฮอดอันโอ้
โลอยู่นี้ โลกับอีก 3ขีด
โล
โลสาม
โอ้ได้การได้การดำปึ๊ดเลยปลาตัวนี้
ต้องหัวบ่แม่นปลาดุก
ต้มต้องฮวนกับไปเครื่องโลแล้วคือว่าละมัน
เจิมเมียไหม
เจอเมีย ไม่บาบาดครับ
กับสายไหม
ใช่ไหมผมวะโอ้ฝีมือฝีมือ
แบ่งครึ่งอันนี้คือว่า งมแบ่งครึ่งอยู่
สามแม่นี่ใช่ว่า
เอาแพนด้ามาชมบ่เอา